สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตี้และคิดและพี่เก๋ในช่วงวัยรุ่นซัวเถา มึงมีอะไรมาเล่น
วันนี้เขาบอกว่าเทรนด์นี้กำลังมาเลยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมานั่นเองนะ
เฮ้ยวันนี้เราจะเป็นผู้ชายแบบหล่อน่ารักเลี้ยงหมา
ใช่
แล้วยังไงบ้างเนี่ย
อย่างแรกที่ของต้องเตรียม
ไม่ไม่มันมันต้องตลกด้วยนะมึงไปโชว์หมาอย่างเดียวแล้วไม่ตลกไม่ได้นะ
โอ้ ไส้แตก
คลิปแจกเสื้อที่คนแชร์ไม่ถึงสิบไปเลย
เฮ้ยอย่าพูดมันก็มีกันบ้างนะโธ่นี่เลยกล้องถ่ายรูปปุ๊บนี่เป็นไงเออเป็นพลลิตเลยฮ่า
เฮ้ยมันละร้อย
ฮ่าทิชชู่วันนี้เมื่อวานผมซื้อรถไปประทุนมาคุณพี่เชื่อไหมฝนมันตกทิชชู่เปียก
เฮ้ยโอ้โหมึงเล่นได้หมดเลยเหรอมีอีกไหมมีอีกไหม
ไปดูฝั่งนู้นอ่ะฮึบ
เฮ้ยโอ้โหไปแกไปแก
โอ้ยอ่ะ
ไปแกไม่มีมุกก็เอาตลกตลกตลกไว้ก่อน
เอาตีลังกาก่อน อันนี้ที่นอนหมาใครได้ไปจะโชคดีเพราะมันคือฟุกฮ่าฟุกฮ่าถูกแล้วอันนี้ไม่ใช่หนังสือของผม
เฮ้ยโลกใครอ่ะ
หนังสือพิมพ์
เฮ้ย
อันนี้เก็บขี้หมาครับพี่อันนี้ไม่ใช่ถุงธรรมดาเวลากระติกมันร้อนนี่อันนี้แก้ได้
ยังไงวะ
ถุงพลาสติก นี่อาหารหมา
แล้วยังไง
ก็แค่นั้นไงไม่ไม่ไม่เตรียมกูมาเนี่ย
ก็ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ยที่คนแชร์สิบแชร์ไม่แปลก
อันนี้อะไร
อันนี้ไม่ใช่ผ้าห่มธรรมดา
ผ้าอะไรครับ
มันเป็นผ้าห่มผ้าห่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร ไอ้เหี้ย
แอบดู
เอ้ยอันนี้เนี่ยเนี่ยฮะกูคาดหวังคาดหวังกับมึงนะอันเนี้ย
เครื่องปั่นนาฬิกาฟูติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ก็แล้วแต่เลย
อะไรนะมันคืออะไร
ว้าโอ้ข้าพเจ้าคือบุตรแห่งโอดินฮอส
ไปเอาหมาดีกว่าปะ
เอาไปเอาหมามาดิอ่ะ
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
กี่ตัวเนี่ย
ห้าห้า
เอ้ยนี่หมาพันธุ์อะไร
หมาพันธุ์ชิสุ
เฮ้ยแล้วถ้าแฟนโนบิตะ
ชิซุกะ
เฮ้ยโอ้โหมึงเยอะจริงไหนไหนบอกมีห้าตัวนี่ตัวที่หก
บ้าเอามานี่เอามานี่เอามานี่
ไม่มันมีเลนวายนะ
อยู่ดิเขาปั้นมานี่เขาปั้นมานี่อยู่ดิอยู่ดิ
เอาเอาขนมเอาโอ้
โอ้ผ้าม่านเลอะหมดเลยลูกโอ้ขนุนทำอะไรโอ้เยี่ยวที่โคมด้วยโอ้โหนี่ขี้เลยปั้นเยี่ยวอีกแล้วอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยวจะฝึกหมาด้วยนะคือเอาข้าวเหนียวนี่วางไว้แล้วหมามันจะไม่แย่งกันกินไปรอก่อน รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวผมจะเดินออกไปข้างนอกเขาก็ยังไม่กินคุณเชื่อผมไหม
ไม่เชื่อ
อย่ากินนะรอก่อนนะ เป็นไงล่ะครับสิ่งที่ผมพูดไป ไม่น่าเชื่อว่าหมากูไม่ได้รับการฝึกอะไรมาเลยว่ะเหนื่อยแล้วกูท้อแล้วกูยอมแล้ว
มันได้แค่นี้หมามึงอะ
ก็แค่นี้อ่ะก็ฝึกมาแค่นี้อ่ะทำเป็นแค่นี้อ่ะ
เฮ้ยเอางี้ถ้าไม่สนุกก็อย่าฝืนเลยเอาที่สนุกดีกว่าไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในแพทใหม่ของ rox Next Generation เกมลิขสิทธิ์แท้จากค่ายกาวิตี้ประเทศเกาหลีใต้
อุ้ยเป็นเล่นไปไหนตี้
ให้ผู้เล่นหวนคืนย้อนวันวานสู่แลนด์มาร์คพร้อมด้วยระบบการเล่นสุดคลาสสิกของเกมแล็คนาล็อคระบบการเล่นอย่างสมบูรณ์แบบมีอาชีพให้เลือกเล่นเยอะขึ้นและระบบการเปลี่ยนสายอาชีพมีทั้งหมดสิบสองคลาสหลัก โอ้และการอัพคลาสสามคือมึงอัพคลาสสามในตัวมึงจะเก่งมากเลย
เทพเลยอ่ะ
เออ
ไปเลยไหม
เออแล้วเดี๋ยวกูจะพาไปเล่นเกม
แพทสัตว์เลี้ยงที่มีสิบหกสัตว์เลี้ยงโดยเก้าตัวต้องไปจับเองในแมป
ส่วนอีกหกตัวได้จากการเลื่อนขั้นของสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยเป็นเล่นไปถ้าอยากได้ตัวบอสทำไงอ่ะ
ถ้าอยากได้ตัวบอสมีฟิโอนี่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม
เฮ้ย
เฮ้ยที่สำคัญนะมีสัตว์เลี้ยงสุดฮิตอย่างโปลิงและกระต่ายป่าลูนาติกด้วย
เป็นเล่นไปนะอ่ะแล้วสัตว์เลี้ยงมันช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ
เออ มันช่วยเพิ่มพลังให้เราเว้ยแล้วมันเป็นเพื่อนร่วมทางให้เราได้ด้วยนะ
เอาแค่เหงาเหรอ
เออแก้เหงาถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงนะไปซื้อที่จับสัตว์เลี้ยงเพชร slingshot แล้วก็จับได้เลยตามแผนที่สัตว์แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถต่างกัน
กูอยากพูดคุยอ่ะในเกมอ่ะทำได้ไหม
ได้เกมนี้นะมีระบบพูดคุยแบบ real time เลยมึงถามใครอยากคุยกับใครก็ได้
เฮ้ย เป็นเล่นนะ
จีบสาวได้
อุ้ยชอบเลยนี่ชอบเลย
ถามปุ๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปั๊บ
ถามไป
ตอบไป
ปานบุรี
ไปเฮ้
เพื่อเพิ่มความเร้าใจนะสามารถตั้งตี้สู้กัน guild war แข่งกันได้ด้วยแถมเกมนี้นะเป็นระบบ Open World อิสระสามารถเดินไปไหนก็ได้
เอาเหรอแล้วมุมมองเป็นยังไงบ้าง
มุมมองสามมิติสุดน่ารักมีระบบต่อสู้อัตโนมัติด้วยทั้งออนไลน์และออฟไลน์
อุ้ยเฟี้ยวอ่ะที่พูดมาเนี่ยเขาเปิดให้เล่นยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดแล้วดิ ROX Next Generation Together We Rock
โหลดเลยโอ้โหอย่าลืมมาเล่นในแพทใหม่ด้วยเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงกันเยอะๆด้วยนะ
สัตว์เลี้ยงคู่หูมาช่วยต่อสู้แล้วเย่เย่
ไปเสร็จจบแล้ว
แค่นี้
คือทั้งเช้านี่มึงมาพูดแค่นี้
ต่อแล้วพูดอะไรเยอะแยะผมระดับจานเก๋อยู่แล้วครับ
โอ
เอาผมมาแค่นี้ก็พอเอาอะไรเยอะแยะนี่ก็แบบสุดยอดแล้วนะที่ที่เล่นด้วย
้
อ่ามีขอขออีกมุกขออีกมุกหนึ่งได้ปะ
อันนี้จับไม่ค่อยอยู่เลย
อะไร
ใบปิว
หมาหมายังแบบฮะเลยเมื่อกี้
นะ
หมายังแบบฮะเนี่ย
อะไรอ่ะมึงเล่นมุกอะไรอ่ะ
นะ
ลำพาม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 